Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วัน ที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคม
Today is twenty-ninth July twenty twenty-two
ปีสองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวัน
and we shall listen to the essence of today's Murli.
นี้ ในสาระ
In the essence, Baba says,
บาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกจะต้องยกระดับ
sweet children, you have to uplift your equals.
ผู้ที่ข้างเคียงลูก พ่อนั้นได้ วางไหแห่งความรู้ไว้
Father has placed the urn of knowledge on you mothers,
บน ลูกผู้เป็นแม่ และลูกผู้เป็นแม่เพราะฉะนั้น
and you mothers therefore have a huge responsibility.
มีการรับผิดชอบที่ใหญ่โต
The question for today's Murli,
คำถามของเมอ รีในวันนี้ งานพิเศษอันใด
for which special task
ลูกๆผู้เป็นแม่
are you mothers the instruments?
เป็นเครื่องมือ การรับผิดชอบอะไรที่
What responsibility do you
ลูกๆมี คำตอบ
have? Answer.
ลูกนั้นเป็น
You are instruments to make the impure world pure,
เครื่องมือที่จะทำโลก ที่ไม่บริสุทธิ์ให้กลับมาบริสุทธิ์ ทำนรกให้เป็นสวรรค์
to make hell into heaven. The Father has placed the urn of knowledge on you mothers,
พ่อนั้นได้วางไห แห่งความรู้ไว้บน ลูกผู้เป็นแม่ และเพราะฉะนั้น
and you therefore have the responsibility
ลูกนั้นมีการรับผิดชอบที่จะให้การรอดพ้นกับทุกๆคน
of granting everyone salvation.
ลูก นั้นเป็นทหารชิบชักตี
You are Shiv Shakti army.
ลูกเดี๋ยว นี้จะต้องให้ประโยชน์
You now have to benefit your equals,
กับผู้ข้างเคียงลูก
save everyone from becoming impure.
ช่วย ชีวิตทุกๆคนจากการกลับไปสู่ความ
You also have to uplift
ไม่บริสุทธิ์ ลูกก็ยังจะต้องยกระดับโสเภณีด้วย
prostitutes. Baba says you have to
บาบาบอกว่าลูกนั้นจะต้อง ให้ประโยชน์
benefit each and every soul
แต่ละดวง ญาณ
in the world. That is
นี่คือการรับผิดชอบของเรา
responsibility each one. The essence for Dharna
สาระของคุณธรรมในวันนี้
from today's Murli, first point,
จุดแรกจงมาเป็นลูก
become a true child
ที่แท้จริงของพ่อ ให้แน่ใจ ว่าไม่มีสิ่ง
Make sure
หนึ่งอยู่ภายใน
there isn't one thing internally
และเป็นสิ่งหนึ่ง
and something else externally.
ภายนอก จงไปข้างหน้าในการแข่งขัน
Go ahead in the spiritual race of remembrance.
การจดจำทางจิตวิญญาณจงมาเป็นผู้ที่เบิกบานแจ่มใสและมีความสุข
Become very cheerful Second point,
จุดที่สองมีชีวิตอยู่กับกันและ
live one another with a lot of love.
กันด้วยความรักอย่างมากมาย จัดการ ชุมนุมของ
Organize a gathering of the Shiv Shakti army
ทหารชิบชักตี แล้ว
and save your equals.
ช่วยชีวิตผู้ที่ทัดเทียมลูก
Create methods to become pure
สร้างวิธีการที่จะกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำคนอื่นให้กลับมาบริสุทธิ์ด้วย
and enable others to
พรของบัพดาดา
Bap Dada's blessing for us children today is,
สำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกสร้างสภาพความสุขของลูก
may you create your stage of happiness
ด้วย
with your elevated awareness
สำนึกรู้ที่สูงส่งของลูกแล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสุข
become happiness. I repeat,
สามขอให้ ลูกนั้นสร้างสภาพความสุขของลูก
may you create your stage of happiness
ด้วย
with your elevated awareness
สำนึกรู้ที่สูงส่งของ ลูกแล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสุข
and become an embodiment of happiness.
พื้นฐานของสภาพของ
The basis of your stage is your awareness.
ลูกก็คือสำนึกรู้ของลูก
You simply have to be an embodiment of awareness, for as
ลูกเพียง แต่ต้องอยู่อย่างเป็นตัวสำนึกรู้ สำนึกรู้ของลูกเป็นเช่นไร
is your awareness, so will be your stage.
สภาพของลูกก็จะเป็นเช่นนั้น ให้ คงสำนึกรู้
Maintain the awareness of being happy
ของการอยู่อย่างมีความสุข
and your stage will be happiness.
และ สภาพของลูกก็จะเป็นความสุข ถ้าลูกนั้น
If you have an awareness of sorrow,
มีสำนึกรู้ของความทุกข์ สภาพของลูกก็
your stage will be of sorrow.
จะเป็นความ ทุกข์ ความทุกข์ นั้นกำลังเพิ่มขึ้น
Sorrow is going to increase in the world.
ในโลก ทุกสิ่งก็กำลัง จะไปสู่ความสุดโต่ง
Everything is going to go into its extreme.
ของมัน แต่ลูกๆ ของมหาสมุทรแห่งความสุข
But you children of the ocean of happiness
จะคงอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลาและละวางจากความทุกข์
will remain constantly happy and be detached from Sorrow as embodiments of
และมาเป็นตัวแห่งความสุขได้
Therefore,
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น
no matter what happens, you will stay constantly in pleasure.
ลูกนั้นจะอยู่อย่างมีความเพลิดเพลินได้ตลอดเวลา
Today's slogan is
คติ พจน์ในวันนี้
to save the treasure of time from being wasted
การ ประหยัด สมบัติ ของเวลา จากการที่จะสูญเปล่า
is the sign of an intense effort maker.
ไปก็คือสัญลักษณ์ของผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง
Repeat, to save the treasure of time
การ ประหยัดสมบัติของเวลา จากการ
from being wasted
สูญเปล่า
is the sign of an intense
คือสัญลักษณ์ของผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง อัจฉะโอมชานติ
Acha.